สนับสนุนโดยโปรนพ อะคาเดมี่
Men's Trick นะครับสนับสนุนโดย โปรนพ Academy นะครับแล้ววันนี้นะฮะอยู่กันที่ Royal Gem City นะครับผมรังสิตคลองห้านะครับสวัสดีครับพี่นพครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้พี่นพมี trick อะไรดีๆครับวันนี้เราเอาเอาดอกันอีกแล้ว
ครับ อืม ใช่ครับ ก็มาอยู่ outdoor แบบนี้แน่นอนนะ มีพื้นที่ให้สอนเยอะเลยพื้นที่ให้ซ้อมได้เยอะเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยมาเอ่อเห็นจุดจุดหนึ่งที่คิดว่านักกอล์ฟเนี่ยน่าจะมาซ้อมกันด้วยส่วนที่เป็นกรีนซ้อมชิป
ครับ อือฮึ
ของสนามอยู่ข้างๆกับสนาม drive นะครับ
ครับ
แล้วก็กรีนนี้เนี่ยมีส่วนทั้งที่เป็นแฟร์เวย์แล้วก็เป็นรัฟนะครับ
ครับ อือฮึ
ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำเทคนิควิธีการระเบิดรัฟ
ระเบิดรัฟ
อ่า
ปกติเนี่ยจะได้ยินหลายๆคนอาจจะได้ยินว่าระเบิด
ครับ อืมระเบิดทราย
ทราย ถูกต้อง
ใช่ครับ แต่ว่าวันนี้คือ
อันนี้มีการระเบิดรัฟด้วย
การระเบิดรัฟเลยนะครับ เนื่องจากว่าต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าการเล่นจากรัฟเนี่ยมันมันมีหลายแบบแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเจอรัฟที่เป็นหญ้าหนาๆหรือว่าหญ้าพาสพาลัมแบบที่ที่นี่เนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ อ่าครับผม
คือชิปธรรมดาเนี่ยมันไม่ออกไง
อ่าถูกต้อง
ผมเชื่อว่านักกอล์ฟหลายคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาการเล่นจากรัฟ ปัญหาส่วนใหญ่คุณอาร์ตเจอคืออะไร
ถูกต้องครับ ก็คือตีแล้วก็อยู่ที่เดิมอ่ะไปเรียกว่าไปคืบเดียว
<laughs> ไปคืบเดียว
ใช่
การกะระยะก็ไม่ได้
ถูกต้องครับ
นะครับ เนื่องจากว่าความหนาแน่นของของหญ้าเนี่ยแล้วก็ชนิดพันธุ์ของหญ้าเนี่ยมันมีมันมีผลต่อต่อลูกที่ออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย
ครับ
หญ้าแต่ละแบบมันแน่นไม่เท่ากันนะ
ใช่
อ่าบางบางชนิดหลวมๆอ่ะ
อ่าใช่มันก็จะตีสบายหน่อยแต่ถ้าพาสพาลัมอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
ใช่ โห
เหนียวปุ๊บเลย
เหนียวมากนะครับอ่าเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นเนี่ยมันต้องแตกต่างจากการชิปทั่วไป
ครับ ครับ
เอออยากให้นึกอย่างนี้ก่อนนะครับให้ให้สร้างภาพในหัวก่อนว่าจินตนาการว่าเวลาที่เรามาเจอรัฟแบบนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
ให้นึกภาพเหมือนกับเราตกบังเกอร์อ่าเหมือนตกทรายเลย
อืม คือเวลาเข้ารับเนี่ยก็เหมือนกับโอ้โหเราโดนทำโทษ
ครับ อืม
นะเหมือนตกทรายเลย
ครับ ใช่
ให้เหมือนกับในหัวเราคิดอย่างนั้นก่อน
ใช่นะครับ
ครับ
ไม่เฉพาะในเรื่องของการทำโทษนะครับในเรื่องของการเล่นเนี่ยให้เล่นเหมือนในบังเกอร์เลย
ให้เล่นเหมือนในบังเกอร์เลย
ใช่ครับ
วิธีการเล่นเล่นเหมือนในบังเกอร์เลย
อืม เหมือนบังเกอร์เลยคิดว่า
อือหือ
ผิวหญ้าเนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนผิวทราย
ครับ
นะเพราะว่าอย่าลืมว่าผิวทรายเนี่ยมันมีความหนาแน่น
ครับ
ในรัฟที่เป็นหญ้าพาสปารัมที่อัดตัวกันแน่นเนี่ยมันก็จะมีความแน่นเนี่ยไม่แพ้กับทรายหรอกนะครับแต่ว่านักกอล์ฟส่วนใหญ่กลัวที่จะที่จะออกแรงเท่ากับทรายก็เลยเกิดอาการเบาแล้วก็
อือฮึ ถูกต้อง เบาปุ๊บ
จึก
เรียบร้อย
มันก็ไม่ไปไหนนะครับดังนั้น
ก็ไปหนึ่งคืบอย่างที่ว่า
ใช่การออกแรงเนี่ยต้องให้น้ำหนักเหมือนในบังเกอร์เลยนะครับส่วนวิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับ อือฮึ ครับ ใช่ครับพี่นพวันนี้มีทริคอะไรมาสอนในการระเบิดรัฟนะครับผม
นะครับ อ่า อืมนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าเราต้องการที่จะระเบิดรัฟเนี่ยต้อง set up ให้เหมือนกับการระเบิดทราย
อ่าวิธีการ
ผมผม
set up ในบังเกอร์เนี่ย set up ยังไงครับพี่นพครับ
อืม ครับ อย่าก่อนก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเปิดหน้าไม้ให้เยอะก่อนเลยนะครับเปิดหน้าไม้ในที่นี้นะครับจะ
ครับ
เล็งหน้าไม้เนี่ยไปทางขวาของเป้าหมายเล็กน้อย
ครับ
แล้วก็การการเปิดหน้าไม้ของผมเนี่ยผมจะไม่ใช่แค่เปิดไปทางขวา แต่ผมจะเอียงก้านมาทางด้านหลังด้วย
ครับ
การทำแบบนี้นะครับจะเป็นการ add loft หรือว่า เพิ่มองศาหน้าไม้เวลาผมดึงมาเนี่ยองศาหน้าไม้จะเพิ่มขึ้น
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็จะช่วยทำให้ bounce ของไม้เนี่ยมีมีโอกาสที่จะลงไปที่ใต้ลูกมากขึ้นนะครับอันที่สองนะครับหลังจากเปิดหน้าไม้
ถูกต้องครับผม
add loft แล้วนะครับการยืนก็สำคัญคุณอาร์ตเราจะต้องยืนให้กว้างกว่าปกติ
อะฮะ
นะเหมือนกับการระเบิดทรายเลยนะครับเพื่อให้ตัวเนี่ยไม่โยกไปโยกมา แล้วก็รักษาจุดศูนย์ถ่วงของสวิงเนี่ยให้ต่ำนะครับข้อที่สามนะครับเมื่อทำการยืน
ครับ อือฮึ
set up ให้กว้างแล้วนะครับ มือหรือว่า grip เนี่ยนะครับจะต้องมีการกดให้ต่ำกว่าปกติ
อือฮึ
อืมนะครับลักษณะนี้แล้วก็ย่อเข่าลงไปนะครับนี่ก็เป็นการทำจุดศูนย์ถ่วงให้ต่ำแล้วก็ยังเป็นการช่วยให้เราสามารถที่จะหักข้อมือขึ้นมาได้เร็วอีกด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าเมื่อกี้สามแล้วนะครับหนึ่งก็คือหน้าไม้สองการยืน
หน้าไม้เปิด
หน้าไม้เปิด
เปิดกว่าปกติ สอง
ใช่
ยืนกว้างกว่าปกติ
ยืนกว้าง
ครับผมสาม
สามมือต่ำ
มือ ซี จี ให้ต่ำลง
ใช่ครับ
ครับผม
ทีนี้มาในเรื่องของการระเบิดระเบิดรัฟแล้วนะครับพอเรา set up ได้ที่แล้วนะครับการระเบิดรัฟในที่นี้นะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยจะยืนไปทางซ้ายของเป้าหมายเล็กน้อยไม่ไม่เยอะนะครับ
ครับ
เล็กน้อยแล้วก็หน้าไม้เนี่ยไปทางขวาของเป้าหมายเวลาที่เราสวิงเนี่ยนะครับเราจะสวิงด้วยการหักข้อมือขึ้นมาแต่การหักข้อมือในที่นี้เนี่ยผมจะไม่ให้สวิงออกไปทางด้านนอกแล้วก็คัดเข้ามาเหมือนกับการระเบิดทรายในหลายๆเทคนิค
ครับ
ที่นักกอล์ฟเรียนรู้กันมาแต่ว่า
ถูกต้องครับ
จะให้หักข้อมือขึ้นไป
อือฮึ
ตามแนว target line หรือว่าให้ตรงกับเส้นที่ยิงไปยังเป้าหมาย
ถูกต้องครับ
นะครับลักษณะนั้นแล้วก็ ทิ้งลงมาที่ลูกเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้ว
อือฮึ
อ่าด้วยด้วย
หลังลูกประมาณ หนึ่งนิ้ว
หนังนิ้วประมาณหนึ่งนิ้วด้วยความแรงเหมือนกับระเบิดทรายเลยให้มากพอนะครับ
ครับ อือฮึ
เพื่อที่ให้ bounce เนี่ยลงไปใต้ลูกแล้วก็กระดอนอุ้มลูกขึ้นมา
ใช่ครับใช้เบ้าในให้เบ้าทำงานนะครับผม
อืมประมาณนี้ ใช่คือไม่ต้องกลัวว่าต้องหลังลูกนะช็อตนี้คุณตั้งใจที่จะตีให้หลังลูก
ตีให้หลังลูก
แล้วแน่นอนถ้าตีหลังลูกเนี่ยมันจะมีอะไร divot
ถูกต้องครับ
กระจายขึ้นมานะครับ
อือฮึ
อืมประมาณนี้
โอเค ได้ครับ ยังไงเดี๋ยวให้พี่นพลองโชว์ให้ดูหน่อยแล้วกันว่าการระเบิดรัฟเป็นยังไงครับผม
ครับ อืม ได้ครับ ประมาณนี้
อืมเมื่อกี้เนี่ยดูเนี่ยหลักการในการทำเนี่ยพี่นพมีเหมือนกับมีวิธีหรือมีดีลยังไงในการทำการระเบิดรัฟอย่างนี้ครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยคืออย่าเกร็งนะ
อย่าเกรง
อย่าเกร็งเลยปล่อยจับ grip ให้มันเบาๆแล้วก็ให้ปลายไม้เนี่ยเร่ง speed ได้นะครับแล้วก็อันที่สองคืออย่าไปกลัวที่จะ
ครับ
ผ่านลูกให้ไว
อย่าไปกลัวที่จะผ่านลูกให้ไวครับ
ใช่สองขอให้จำสองอย่างนี้ไว้นะเพราะว่าถ้าเราเกร็งเนี่ยร่างกายมันเคลื่อนที่ไม่ไม่ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเรากลัวที่จะเร่งให้ไวเนี่ยผลที่ตามมาก็คือมันจะชึกเลย
ถูกต้องครับ
นะครับขอให้จำสองอย่างนี้ไว้ผ่านลูกให้ไวแล้วก็มือจับเบาๆนะครับ
ครับ โอเคครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่นพมากๆนะครับสำหรับทริคดีๆในการระเบิดรัฟ
ครับ อืมยินดีครับ
ครับผมยังไงคนนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมช่วงหน้านะครับ Menstory มีอะไรน่าสนใจติดตามชมช่วงหน้าครับ
What happens when you give top designers and engineers the freedom to innovate with an unlimited budget and zero time constraints?
You create P X G, the world's finest golf equipment.
P X G, nobody makes golf clubs the way we do, period.
By Artofgolf.